สบายดีมินตาสาวลาวมันนี้เฮาเฮาจะมาปิงป้งใส้อัวนี่พี่น้องปิ้งไส้อัวซื้อมาซื้อมาห้าสิบบาทเนาะถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเงินลาวกะประมาณสามสิหันเนาะสามสิบสามสิบองพันสามสิพันถ้าถ้าว่าเป็นเงินลาวนะอันนี้ก็มีหกข้อเนาะ ร้านมินตาเอิญว่าไส่อัวเฮาจะมาปิ้งไส้อัวมือนนี้เนาะอันนี้เฮาก็ดังไฟเลวๆเนี่ยไฟกระลุกแล้วเนาะวมืนอี้เฮาก็มาดังไฟเออบุญเี้เฮาก็มาปิ้งเนาะส่วนพญายิ่เฮ็ดเวียกอยู่ในห้องอาจคือเก่าเนาะอ่ะเมื่อี้เัืนี้เฮาก็มาปิ้งเนาะมาที่นี่เฮาก็มาปิ้งเนาะมีหกข้อทั้งหมดเฮาก็มาตัดตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ นี่เมื่อคืนพากันไปอันคนอันลอยกระทงเมื่อคืนเนาะพากันไปลอยกระทงโอ้ยไฟหอนแห้งพี่เนอะโอ้ยยาย นี่ไงได้หกคออีกใส่อัวกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาพี่น้อง,องบริยา,ากินแบบง่ายๆอยู่ง่าย พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงเพลงพญอาอยิาง็งเห็ดเพลงอยู่ในห้องอ่ะกำลังมิกเสียงให้ลูกค้านี่เพลงใส่อัวหก้อโอ้ยไฟแห้งเลยเด้บนี่ย อันนี้ผักกาดผักกาดซื้อมาซ่องหมัดมัดละสิบบาทเนาะมัละสิบบาทถ้าอันถ้าว่าเป็นเงินกีบกระทึกอยู่มัดหน, 1, 5, น 1, 5, ึ่งห้าพันมัดหนึ่งห้าพันกีบเนาะหมัดห้าพันกีบเฮาเซ่น้ำเกลือเนี่ย สลางเส้นเกลือไว้จักน้อยเ่ากัมาผัดเนาะอันนี้นินตาอ่าเพาะเมลเดแเกนผักเนาะกำลังแตกนี่เห็นบอพี่น้องแตกออกเข้าๆมาแล้วบางอันก็แตกก่อนบางอันบางอันก็ยังโบทันแตกเทื่อเนาะมาทุกคนที่มีห่า ทำมาพัดมาพัดผักกาดเนาะส่วนอันป้งใส่ใส่อัวกะปิ้งยูหันเนาะยังบะาทาันซุกเถอะกะไก่จะซุกแล้วล่ะนี่พี่น้องไก่จะซุกแล้วทำมาพัดผักกาดอันนี้กับพริกกับอันหัวกระเทียมทุบใส โดนแล้วโบได้อันทายคีพิตกับเขาเนาะเอาไปใส่กะนอรสดีเจลาหมีเจัาสีเลยเนาะมีคนหนึ่งที่งานเป็นเพื่อนเพ็ด เห็ดยูเห็ดสิงทกเกาเนาะยาสาวเบื่อกันก็เด้อพี่น้องใส่ใส่รสดีกินนี่ฮะใส่ใส่รสดีมันตาจะเปลี่ยนซุปไม่ต้องใส่เกลือเนาะใส่รสดีแล้วกันหอยก็ใส่อันเอาน้ำมันหอยใส่แค่นี้ก็พอแล้วเนาะใส่หลายแซ่บหลาย ใส้ชุรสหน่อยหนึง่งถ้าว่าเราอันได้กินปนเพราะกินย่างบ่หเนึ้ปลานึ่อย่างบ่งงงเหา,ากกัเอามารวกกัน,กนแกัวแซดเดี่ยวผักกาดแบบนี้นะผักกาด ิงใส่อัวกะเริ่มจะสุกแล้วอ้ยใหม่เดี๋ยนิดนึงเนาะเอาแบบหม่ไะก็เลยใหม่เนาอหอมอุ้ยหุยอันนี้ปิงหกข้อปิงเหมือนห่ากะ เอาไว้กินมือส่วยได้เนาะอันนี้สามสิบบาทเอออันนี้ห้าสิบบาทแล้วกะผักกาดยี่สิบาทกินหมดมือเนาะทุกคนปัดผัดผักผักกาดผักกาดดอกทั้ทงบนเิียงใส่กอกใส่กอกใส่อ้วใส่กอกเุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วอันนี้กินมมือเด้พี่น้องเพิ่งม่น่ากินันมักินต้องขับใส่กอกหกขอหกคอใส่ห้าสิบบาทแม่นห้าสิบบาทห้าสิบบาทเป็นคอละคอละสิบบาทอากาศกะสุกแล้วห้องกัดกินเมื่อกินข้าวซอยน้ำตาลันมื่อกินข้าวซอยน้ำตาลอาาเช้าง่ายง่ายง่ายคือเสียงเปลี่ยนต้อเหมือนนี่เนาะเปลี่ยนวัดเปลี่ยนวัดเนี้ยมื่อขึ้นก็นนอนดึก ไปลอยกระทูงหกถุมกว่ามากกลับขึ้นมาเห็ดอันโอ้เขาเนี้อข้าวเจ้ามาเลยข้าวเจ้าโอเคกินข้าวเนียวลายวิ่นหัวแล้วเพี้ยนกินข้าวเจ้ามาเ่ยเด้อพี่น้องมากินข้าวนั้งกันเด้อสองย่างเจ็ดสิบบาทได้ซัมนี่เจ็ดสิบบาทสองย่างนี่เจ็ดสิบบาทเอ้ยนี่สามติบสามติบหนึ่งสองสามกินประหยัดประหยัด มื้อเที่ยงกินอีกรอบหนึ่งมากินข้าวน้ากันครับอเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ากันเด้อความเดิมครับอาหารเจับวันนี้ง่ายๆครับสองเมนูนะครับสองเมนูกินน้ำผั่นสองคนคือเก้าเนาะกินบนมือดีอันอาหารมือเจ็ดสิบาทเจ็ดสิบบาทชวนกินประหยัดประหยัดเนี่ยก็เพ่อยากกินของที่มันหนักๆปายในนะครับเพราะว่าเรื่องตัวร่างกายอยากลด อยาก,ก,ยกลดน้ำหนักแต่ว่าอาหารก็อาหารบรุษหมูอ้าวสวัสดีกันเนาะเจอกันคิดนามากินขา้าวเซฉบๆน้องกันด้อครับผมบอ้าสวัสดีครับสบายดี